เอามาลูกมาเร็ว เรียกกันมานะพร้อมกันเลยเพราะว่าจ้อยรักษาตอนนี้ ทีมงานหนีกลับวัดแล้ว คณะกระจ้อยล่อยหลวงพ่อบอก หลวงปู่บอกนั่งเลยจ้ะ ลูกเนียนยืนตรงลูก เอามองกล้องลูกหนึ่ง
ตัว มีแต่ชีวิตแต่ไม่มีน้ำใจ ก็เหมือนคนขาด ขาดทุกอย่าง สามีไม่มีน้ำใจต่อภรรยาภรรยาไม่มีน้ำใจต่อสามี พ่อแม่ไม่มีน้ำใจต่อลูกลูกไม่มีน้ำใจต่อพ่อแม่ เจ้านายไม่มีน้ำใจต่อลูกน้องก็จะอยู่กันไม่ได้ ทุกหน่วยงานทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยความเมตตาคือมีน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันวันนี้ อาตมาก็ขอได้นำเรียนแล้วก็จะได้นำกล่าวขอขมากรรม จะ หยาดน้ำลงไปในตุ่มสมบัติมหาสมบัติพญามังกรที่
ไปได้เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูนั้นก็ได้เข้าไป YouTube อ่ะ
ใกล้กับพญามังกรใหญ่ที่องค์
TTV New Online
พระประธานหลวงพ่อพุทโธอยู่บนโรงเจ
เดี๋ยวดิดขึ้นมาตัวสีน้ำเงิน มันจะเห็นหมดเลยผมไลฟ์สดไปหมด พอยอดวิวไป
ตลอดทั้งมังกรนี้ถือว่าเป็นสัตว์เป็นมงคลได้รับเป็นสื่อกลาง
900 ล้านวิวอ่ะ
แล้วก็พญายมอยู่ข้างหลังโยมข้างหน้าอาตมา ตอนนี้ให้ว่านะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต สัมมา พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยโทโส โมหะจิตเตนะ พุทธรัสมิง ธัมมรัสมิง สังฆรัสมิง ปาปะกโต มะยา ธมัทเม โทสัง สัพพะ ปาปัง วินาศสันตุ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนา คุณพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คุณพระธรรมทั้งหลาย คุณพระสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย โปรดเป็นปัจ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอโอกาสนี้ ขอขมากรรม กรรมใดๆ หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยปรามาส ได้เคยประมาท จากจ้วงล่วงเกิน ต่อพระรัตนตรัย ต่อคุณบิดามารดา กรรมทั้งหลายทั้งปวง หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ปรามาสประมาท วิพากษ์วิจารณ์ ต่อพระมหากษัตริย์ ทุกทุกพระองค์ ตลอดทั้ง กรรมใดๆทั้งหลาย หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยกีดกันขัดขวาง ทำร้ายทำลาย ดื้อดึงดื้อรั้น ต่อคุณบิดามารดา ต่อพระรัตนตรัย กรรมอันใด หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยไหว้วาน พระเจ้าพระสงฆ์ หรือผู้เป็นบิดามารดา เคยใช้ทาสแรงงาน ต่อบริวารญาติมิตร กรรมทั้งหลายทั้งปวง หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยฝังกลบ พระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูป รูปเหมือนต่างๆนำไปฝังไว้ ที่ไม่เหมาะไม่ควร ให้คนเหยียบย่ำก็ดี หรือข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยเหยียบย่ำ รอยพระอรหันต์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ กรรมทั้งหลายทั้งปวง หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยกระทำกรรมหนึ่งกรรมใด ด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ตลอดทั้ง ทุกๆกรณีกรรม ที่เคยวิพากษ์วิจารณ์ พระธรรมคำสอน หรือเคยใช้ สมาธิจิต ใช้ฌานใช้ญาณ ใช้มนต์ดำก็ดี ใช้สิ่งของ อันที่ไม่เป็นมงคลก็ดี คิดทำร้ายทำลาย ต่อบิดามารดา ภรรยาสามี ญาติมิตรทั้งหลาย ข้าทาสแรงงานทั้งหลาย กรรมทั้งหลายทั้งปวง หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ใช้ของมีคม ใช้ศัสตราวุธ ทำร้ายทำลาย แต่ชีวิตอื่น สัตว์อื่นก็ดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรับกรรม และโปรดอโหสิกรรม อโหสิกรรม อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เหยียบย่ำ มาในวัดวาศาสนา หรือนำของสงฆ์ ไปใช้เป็นของส่วนตัว โดยหลงผิด หรือเคยเป็นหนี้สงฆ์ ในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม จนมาถึงวันนี้ หากข้าพเจ้าทั้งหลาย จะเป็นบาปกรรมสิ่งใด ขอได้รับอโหสิกรรม อโหสิกรรม อโหสิกรรม ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด สาธุสาธุสาธุ และข้าพเจ้าทั้งหลาย บุคคลหนึ่งบุคคลใด ชนหมู่ใดก็ตาม สัตว์เหล่าใดก็ตาม ที่ทำกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอยกโทษ และอโหสิกรรม อโหสิกรรม อโหสิกรรม แก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ด้วยเถิด หากข้าพเจ้า ได้เคยบนบานศาลกล่าว
ได้เคยบนบานศาลกล่าว
หรือสาปแช่งไว้
หรือสาปแช่งไว้
ณที่หนึ่งที่ใด
ณที่หนึ่งที่ใด
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ในโอกาสนี้
ในโอกาสนี้
ขอยกเลิกเพิกถอน
ขอยกเลิกเพิกถอน
คำสาปแช่งสาบาน
คำสาปแช่งสาบาน
ทั้งหลายเหล่านั้น
ทั้งหลายเหล่านั้น
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยการทำทาน
ด้วยการทำทาน
รักษาศีล
รักษาศีล
หรือด้วยบุญบารมี
หรือด้วยบุญบารมี
อาธิวาสนา
อาธิวาสนา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอให้เป็นพุทธานุภาพ
ขอให้เป็นพุทธานุภาพ
บุญทั้งหลายทั้งปวง
บุญทั้งหลายทั้งปวง
ที่ได้บำเพ็ญมา
ที่ได้บำเพ็ญมา
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ตั้งแต่ อเวจีมหานรก
ตั้งแต่อเวจีมหานรก
ถึงพรหมโลก
ถึงพรหมโลก
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอนำบุญทั้งหลาย
ขอนำบุญทั้งหลาย
เป็นพุทธานุภาพ
เป็นพุทธานุภาพ
ธรรมานุภาพ
ธรรมานุภาพ
สังฆานุภาพ
สังฆานุภาพ
ขออานุภาพแห่งบุญ
ขออานุภาพแห่งบุญ
จงตกถึง
จงตกถึง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ทุกชีวิตทุกจิตวิญญาณ
ทุกชีวิตทุกจิตวิญญาณ
ทุกภพทุกภูมิ
ทุกภพทุกภูมิ
ด้วยเทอญ
ด้วยเถิด
อิมินาปุญญกาเมนะอุปัชฌายากุณุตตราอาจาริยุปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันติมาราชา
โกนะวันตา
นาราปิจะพรหมมาราชอินทาจะตุโรปการาจเทวตายะโมมิตามนุสาจมัจจตาเวริกาปิจะสัพเพสตตาสุขีโหนตุปุญญานิปักกตานิเมสุขังจติวิตังเตตุกิปังปะเปกโวมะ
สัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติเวตังเตสุขิปังปะเปตาโวมาตังอิมิ
มีนาปุญญกาเมนะอิมินาอุติเสนะจะกิปังอังสุระเพเจวตันตุปาตาเตเจตนังเยสันตาเนอินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวายาจะชาโตภเวภเว
กิปังสุรเตเจวตันุปาตานาเจตานังเยสันตาเนเอนะธัมมายาวานิพานาโตมามังนาสันตุสัพพทาเยวายาตาชาโตภเวภเว
ทิตังสติปัญญาสันเลโกปริยามินามาราระพันตุโนกาสังกาตุนจะภุริเยสุเมพุทธติปะวะโรนาโถธัมโมนาโถปารุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสัง
สติปัญญาละเลโกปริยมินามาราราพันตุโนกาสังกาตุจะพุทเยสุเมพุทธติปวโรนาโตธัมโมนาโตวรุตตโม โตใจสังโฆนาโตตโรมามังเตโสธรรมานุภาเวนะมาโรกาสังระพันตุมา
ทโรมามังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังระพันตุมา สาธุ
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 สาธุอนุโมทามิ
สา ธุ โมทามิ ภาวะ สัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา
ขอเหล่าเทว
ดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสตถีภวันตุเต ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอ ญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธัง
พุทธังภะคะวัน
ตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อาโยมทุกสิ่งทุกประการนะ ได้ประกาศชัดเจนอย่างอโหสิกรรมซึ่งกันและกันกรรมเล็กกรรมน้อย อาตมาก็ดีท่านเจ้าวาดก็ดีหมู่ชนทั้งหลายก็ดี หากได้พาดพิง ไม่เหมาะไม่ควรกิริยาอันใดไม่เหมาะต่อพ่อต่อแม่ต่อพี่ต่อน้องต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทุกเรื่องทุกราวหรือการปฏิสันถานการต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มาวัดมาเป็นเกียรติ ในวันนี้ขัดข้องขัดขวางบ้างก็โปรดอโหสิกรรมและให้อภัยแก่ พระลูกพระหลานพี่ๆน้องๆลูกหลานทุกคนให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกประการ ปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ก็ เจ้าวาด จบมืดพอดีโยม นะทำงานทำบุญใหญ่
แข็งแรงนะลูกนะ
นะ